นี่ฮะฮอมินสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมสุรเชษฐ์เรืองศรีศักดิกุลนะครับหรือเชฟตามนะครับ วันนี้ก็ช่วงนี้ก็จะใกล้กับประเพณีอีกอันหนึงคือประเพณีของจีนในเทศกาลเชงเม้งนะครับ โดยผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญและหลงไหลในประเพณีจีน พบกับคุณชาญชัยมีทองคำหรือคุณเล็ก ผมขอเรียกว่าคุณเล็กเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณเล็กครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชฟตามครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในฐานะที่ผมก็เป็น คนไทยเชื้อสายจีนคนหนึ่งนะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมก็เห็นคนไทยเชื้อสายจีนนะไม่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับก็หรือคนจีนก็ให้ความสำคัญกับเทศกาลเชงเม้งมาเสมอมาเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับอืม
ถ้าเราเห็นนะครับบนโลกใบนี้ก็จะมีคนนะครับมากมายนะครับโดยเราลองดูนะครับคนที่อยู่ในซีกโลกตะวันตกอีกครึ่งหนึ่งนะครับก็คือซีกโลกตะวันออกนะครับซึ่งมีวัฒนธรรมนะครับรูปแบบที่ไม่เหมือนกันพวกเราเนี่ยนะครับถูก
ครับ
เลี้ยงดูมาด้วยความรักความอบอุ่นนะครับผมสำหรับความรักของคนจีนก็คือจะเป็น
อืม ครับ
love นะครับบวกด้วย responsibility ก็คือความรักบวกกับความรับผิดชอบ
ช่วงเทศกาลเชงเม้งเนี่ยฮะเราจะต้องคิดถึงอะไรกันบ้างครับเวลาถึงเทศกาลละช่วง วันที่5เมษาเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเทศกาลเชงเม้งถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเทศกาลนี้ขึ้นมานะครับเราก็จะนึกถึงการทำความสะอาด
อืม
สุสานนะครับเวลาที่เราไปนะครับผมแล้วก็การเซ่นไหว้บรรพบุรุษ
อ๋อ ช่วงเวลาของเทศกาลมันก็ช่วงเทศกาลเนี่ยมันจะเริ่มไปไหว้วันไหนอ่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากนี่เป็นประเพณีของจีนนะครับเราก็จะดูปฏิทินหนงลี่นะครับหรือปฏิทินจีนตามจันทรคติวันเชงเม้งเนี่ยตรงกับเดือน3ถ้าเปรียบเทียบกับปฏิทินสากลนะครับก็จะไปตกประมาณวันที่4วันที่5หรือวันที่6 เมษายน
4เมษาอ๋อ
แล้วก็คำว่าเชงเม้งนะครับในภาษาจีนนะครับจีนกลางเนี่ย จะไป ออกเสียงว่าเป็นชิงหมิงนะครับซึ่งความหมายของคำว่าชิงหมิงเนี่ยเวลาแปลมาก็แปลว่าแจ่มใส
แล้วเทศกาลเชงเม้งเนี่ยครับมีตำนานตั้งแต่สมัยไหนมาอย่างไร
ในสมัยก่อนนะครับตั้งแต่ประเทศจีนเนี่ยยังไม่รวมเป็นประเทศเลยนะครับก็อยู่กันเป็นแว่นแคว้นก็จะมี
อืม
แคว้นจิ้น
นั่นจิ้น
นะครับแคว้นจิ้นเนี่ยถูกทำลายถูกบุกแล้วก็มีเจ้าชายนะครับมีองค์ชายที่อยู่ในแคว้นจิ้นเนี่ยชื่อฉงเอ๋อนะครับซึ่งฉงเอ๋อเนี่ยก็หนีนะครับผมหนีการบุกรุกมาแล้วก็มีข้าราชบริพารทหารต่างๆเนี่ยตามไปเต็มเลยนะครับก็หนีหนีหนีไปเรื่อยๆจน ไม่มีอะไรจะกินแล้วก็มีทหารองครักษ์คนหนึ่งนะครับชื่อ เจี้ยจือชุนซึ่งเจี้ยจือชุนเนี่ยเป็นคนที่จงรักภักดีมากนะครับแล้วก็เห็นว่าชงเอ๋อเนี่ยกินอาหารเนี่ยยังแบบกินไม่ลงแล้วก็อยู่ลำบากแล้วซึ่งตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าแต่ก่อนชงเอ๋อเนี่ยเป็นองค์ชายมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายแล้วตอนนี้เป็นอย่างนี้แบบสงสารจับใจนะครับก็เลยแล่เนื้อตัวเองออกมา
อืม ครับ โอ้โห
นะฮะแล้วก็เอาไปต้มนะครับแล้วก็เอามาให้กับชงเอ๋อ
ฮะ
รับประทาน
อืม
นะครับชงเอ๋อก็ด้วยความที่ไม่ได้กินอาหารที่เป็นเนื้ออย่างเงี้ยมานานแล้วนะครับผมนะก็ หมดเลยแล้วหลังจากนั้นก็นึกขึ้นมาได้ก็เลยถามจี้จือชุยว่าเนื้อมาจากไหนนะครับจี้จือชุยก็บอกว่า
หมดครับ มันคงจะอร่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมก็บอกว่ามาจากข้าพเจ้าเองนะครับแล้วก็เหตุการณ์ก็ผ่านล่วงเลยไปนะครับจนถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะไปเอาแคว้นจิ้นกลับคืนมาได้นะครับแล้วก็ชงเอ๋อก็สถาปนาตัวเองเนี่ยเป็นกษัตริย์ในแคว้นของตัวเองนะครับหลังจากที่ได้เป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยจิ้งหวางกงก็ได้ปูนบำเหน็จบำนาญให้กับ
อืม
ทหารที่ตามไปที่คอยช่วยเหลือที่ทำให้ตัวเองสามารถที่จะกลับมาเป็นกษัตริย์ได้แต่ว่าลืมจี้จือชุยจี้จือชุยก็รู้สึกน้อยใจนะครับเสียใจก็พาคุณแม่พระมารดาของตัวเองเนี่ยนะครับหลบเข้าไปในป่าจิ้งหวางกงเนี่ยนึกขึ้นมาได้ว่าอุ้ย
อืม
เราลืมจี้จือชุยนี่นาก็เลย เสาะหานะครับตามก็เลยได้ข่าวว่าจี้จือชุยเนี่ยอยู่ในป่านะครับก็เลยตามไปจี้จือชุยรู้ว่า
อืม
ฮกฉงเอ๋อที่ตอนนี้เป็นฮ่องเต้แล้วเนี่ยตามมาก็ยิ่งหนีเข้าไปในป่าลึกเข้าไปใหญ่จิ้งหวางกงก็คิดแผนทำยังไงดีนะครับแล้วก็รู้ว่าจี้จือชุยเนี่ยมีความจงรักภักดีมีความกตัญญูกับคุณแม่มากนะครับก็เลย
ครับ
จุดไฟเผาป่าเพื่อที่จะให้ จี้จือชุยเนี่ยพาคุณแม่เอาชีวิตรอดออกมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับคือจี้จือชุย กับคุณแม่ถูกไฟคอกนะครับไม่ออกมานะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นที่มานะครับของเทศกาลกินเย็นนั่นคือหมายความว่าจี้หวังกงเนี่ยหลังจากที่จี้จือชุย
ตายในป่า อืม
เสียไปแล้วนะครับก็บอก
ครับ
ผู้คนในแคว้นว่าจะไม่มีการจุดไฟในวันนี้เด็ดขาดเทศกาลจีนกินเย็นก็จะมาก่อนเทศกาลเชงเม้ง1วัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาหลายพันปีมากนะครับแล้วก็ดำเนินขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง หลายร้อยปีเนี่ยก็ได้เอา2เทศกาลเนี่ยมารวมกันในวันเชงเม้ง
ท่านผู้ชมครับและในวันนี้นะครับทางภัตตาคารจีนฮองมินเราก็ภูมิใจนำเสนอนะครับเป็นเราได้จำลองโต๊ะไหว้บรรพบุรุษนะครับซึ่งเราก็ได้เตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ พาคุณเล็กเข้าไปแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูเราจะจัดการอาหารยังไงการจัดอะไรยังไงเพื่อให้ถูกต้องตามหลักประเพณีการไหว้บรรพบุรุษตามเทศกาลเชงเม้งแล้วก็เราจะได้เฮงเฮงเฮงกันทุกท่านนะครับแต่เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ และตอนนี้ผมกับคุณเล็กนะครับก็ได้จำลองเมนูอาหารนะครับทั้งอาหารคาวอาหารหวานและผลไม้นะครับในการจัดอาหารไหว้บรรพบุรุษเราเนี่ยเราจะมีวิธีจัดยังไงอะไรต้องนำมาจัดไหว้มั่ง
ครับ ง่ายมากนะครับเรา ดูที่ อาหารที่เราจะไหว้เนี่ยแบ่งออกเป็น2อย่างก็คืออาหารคาวกับอาหารหวานโดยถ้าเกิดอาหารคาวเนี่ยเวลาไหว้แล้วเนี่ยหลักๆนะครับก็จะเป็นโง่แซ
หวานครับ โงแซง
แซก็คือมาจากคำว่าเซิงแปลว่าสิ่งมีชีวิตนะครับแล้วก็โง่ก็คือ5ก็คือเลข5ก็คือครับสิ่งมีชีวิต5อย่างเนี่ยอันนี้คือถือว่าเป็นชุดใหญ่หรือนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเป็น
อืม ห้า ครับ ชุดเล็ก
อย่าง ชุดเล็กนะครับผมขนาดย่อมหน่อยนะครับก็จะเป็นซาแซ
ย่อมเยาหน่อยครับ ซาแซ
ก็คือจะเป็น3 อย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น
สามอย่าง <laughs> ไก่
ไก่เป็ดหมูนะครับเป็นที่รู้จักกันดีนะครับปกติเนี่ยเราก็จะใช้ไก่นะครับเพราะเนื่องจากว่าไก่เนี่ยเป็นสัตว์ที่ตื่นเช้านะครับผมแล้วก็ขยันส่วนเป็ดก็จะมาคู่กับไก่นะครับเป็นสัตว์ปีกเหมือนกันก็แสดงถึงความมั่งคั่งมั่งมี
ครับ หมูกรอบครับ อืม อ๋อครับ ครับ อืมมั่งมี
แล้วก็ส่วนหมูนี่ก็แน่นอนที่สุดนะครับแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ปลาเนี่ยนะครับก็เป็นอู่ฮื้ออู่ชึงก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราไหว้เนี่ยนะครับก็ให้ มีเงินเก็บ
อืมครับ
นะฮะยังมีเหลือเก็บอยู่นะครับผมเยอะๆนะครับผมกุ้งก็จะเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นกุ้งมังกร
อ๋อ ครับ
นะครับผมก็แสดงถึงบารมีเลยนะครับถ้าเราสามารถลงกุ้งมังกรได้นี่ยิ่งใหญ่มากนะครับผม
อืมมัน แผ่ขยาย ครับหลังจากอาหารคาวแล้วเราก็มาดูขนมว่าเรามีขนมอะไรที่จะเป็นว่า
นะ ขนมเนี่ยนะครับก็สนุกสนานมากในประเพณีจีนนะครับก็จะมีความหมายที่สำคัญที่สุดเลยืเนี่ยนะครับที่จะต้องมีเลยก็คือฮกกล้วยฮกก็คือมาจากคำว่าฮกตัวจีนที่ฮก
นี่ครับ อ ม ว่าโชคดีเหรอฮะอ๋อ
ตัวฮก ใช่โชคดีนะครับผมนะเวลาไหว้แล้วเราก็จะมีโชคมีลาภนะครับผมเข้ามาซึ่งเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับฮกกล้วยเนี่ยวิธีการทำของเขาก็คือทำให้ฟู
ครับ อือฮึ
ขึ้นมาก็จะได้เฟื่องฟูขึ้นมาก็เลยเป็นชื่อเขาเลยเป็นฮกนะครับให้มันเฟื่องฟูขึ้นมาอย่างนี้หรือเป็นขนมถ้วยฟูแบบนี้
อ๋อ พึ่งฟู ขนมถ้วยฟูอันนี้คือปุยฝ้ายถ้วย
ก็ยังได้ปุยฝ้ายใช่ครับผมนะ
สาลี่อะไรเงี้ยนะครับเอาเป็นผลไม้ดีไหมครับ
ผลไม้นะครับ
คุณเล็กครับอย่างนี้เรามีผลไม้เนี่ยคือต้องเป็นกี่อย่าง
ก็เหมือนกับซาแซกับโง่แซนะครับผลไม้เนี่ย
อืม
วันนี้เนี่ยทางภัตตาคารจีนHONGMINเนี่ยจัดมาเป็นชุดใหญ่
ใช่ครับ
นะครับก็จะเป็นผลไม้5อย่างนะครับส่วนถ้าเกิดว่าชุดเล็กก็อาจจะเป็นผลไม้3อย่างแต่ส่วนจำนวนผลไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าชุดใหญ่ในการไหว้เนี่ยก็คือจะเป็นผลไม้5ชนิดแต่ละในแต่ละชนิดเนี่ยเราจะมีเป็น2เป็น4แล้วแต่
ห้าชนิดนะครับ นะครับโอเคจริงๆแล้วอาหารพวกเนี้ยที่วันนี้ผมเตรียมมาเนี่ยทางภัตตาคารจีนHONGMINเราก็
ได้ครับ
มีบริการให้ลูกค้านะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถมาสั่งได้เลยนะครับ
ที่จัดมาเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเป็นมงคลทั้งนั้น
ฮะ ใช่อันนั้นคือโง่กล้วย
ในเมนู
แบบคาว
ของคาวนะครับก็ล้วนแล้วแต่เอาของที่เป็นมงคลนะครับ
ใช่ครับ อืมอันนี้ก็เป็นซุป
กระเพาะปลา
ข้าวปลาครับ
สุดยอด Amazing นะครับผมนะเมนูกระเพาะปลานี้นะครับเรียกว่าเป็นอาหารที่มีมากว่า
ครับ อืม
1,600 ปี
อืมครับ
นะครับซึ่งในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยเราใช้กระเพาะปลาเนี่ยนะครับในการถวายให้กับฮ่องเต้เลยทีเดียว
อ๋อครับ อันหนึ่งคือหมี่ผัดฮ่องกง
หมี่ผัดนะครับก็
ผัดฮ่องกงมีผัด
พวกเราครอบครัวคนจีนทราบดีนะครับหมี่เนี่ยก็คือจะให้อายุยืนยาวนะครับเวลาที่เราทานหมี่เนี่ยเราจะคีบขึ้นมาสูงๆแล้วเราก็จะไม่ตัดเส้นนะครับแล้วก็ดึงมาทั้งเส้นแล้วก็ใส่ชามหรือว่ากินทั้งที่เส้นยาวๆ
เส้นหมี่ใช่ อืม ครับ อันนี้เราก็ได้เตรียมมาเกือบครบชุดนะครับยังขาดแค่บ้านและรถยนต์ <laughs> นะครับ
นะครับผมนะฮะก็ชุดใหญ่จริงๆแล้วกระดาษไหว้เจ้าตั้งแต่เดิมโบราณมาเนี่ยนะครับก็จะมี
อ่า
ชุดนี้นะครับมาจาก
ครับแบบนี้
ใบนี้นะครับผมนะฮะเรียกว่าเป็นกระดาษเงินกระดาษทองไซส์นี้เนี่ยนะครับเป็นไซส์ที่เอาไว้ใช้ไหว้บรรพบุรุษ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไซส์ใหญ่กว่านี้เนี่ยจะเป็นไหว้เทพเจ้านะครับแล้วก็อันนี้ก็คือคอซีนะครับ
มาเทพเจ้าเจ้า อ๋อคอสี่คืออันนี้
ใบนี้ก็คือแท่งทองนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเวลาที่เราซื้อมาจะเป็นแบบนี้นะครับ1ใบ
อ๋อคือเป็นใบ ครับ เสีย
นะครับผมคลี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วเราก็มาพับให้เป็นลักษณะของเป็นแท่งทอง
อืมครับ เหมือนแท่งทอง อ๋อทองแท่งอ่ะแท่งทอง
ทองแท่งทองแท่งก็ ไซส์ประมาณนี้นะครับผมนะฮะเพราะว่า
โอ้โห รวยเลยนะครับเนี่ย
ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ไม่สมควรเหตุผลเหมือนกันนะครับไหว้บรรพบุรุษไหว้ดวงวิญญาณเนี่ยถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยท่านจะรับไม่ได้นะครับผมนะฮะเพราะว่ามันใหญ่แล้วก็แรงเกินไปอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่สำคัญมากเลยนะครับอันนี้คือห่วงแซจีอันนี้จะเป็นกระดาษไหว้เจ้าแบบพิเศษเพราะว่าข้างในเนี่ยนะครับเป็นการเขียนมนต์บางบ้านบางครอบครัวเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นเหมือนพาสปอร์ต
อ๋อครับ ลืมเลยแนะนำ อือฮึ
นะครับเป็นใบเบิกทางซึ่งเวลาที่ท่านไปใหม่ๆเนี่ยก็จะต้อง
ก็จะมีอันนี้
ใช้อันนี้นะครับอันนี้คือไม้หวายนะครับซึ่งเวลาใช้เนี่ยเราต้องแกะออกมาให้เป็นหนึ่งวงใหญ่
ไม้หวาย ครับ
นะครับแล้วหลังจากที่เราไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้วช่วงที่เผา
อ๋อ
กระดาษเนี่ยนะครับเราจะต้องเอาหวายเนี่ยมาล้อมแล้วเราจะเผา
เผาอยู่ในวงหวาย
ให้อยู่ในวงหวายนะครับเพื่อ
เข้าใจแล้วครับ
ที่จะบอกว่าของทั้งหมดเนี่ยเป็นของอากงอาม่าฉันนะ
อืม
คนอื่นนะครับผมจิโกที่อยู่แถวบริเวณอย่ามาเอานะอันนี้คือของอากงอาม่าฉัน
อันนี้คือสำคัญขาดไม่ได้ว่างั้น
ก็คือเป็น <laughs> ครับผมนะ
แล้วตอนนี้ท่านผู้ชมก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะครับที่คุณเล็กได้มาเดี๋ยวกลับมาแนะนำครั้งนี้นะครับเกี่ยวกับการไหว้บรรพบุรุษตอนนี้คุณเล็กจะมีอะไรฝากเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ไหมครับ
ก็อยากเชิญชวนนะครับให้ลูกหลานจีนนะครับอย่าง
อืมครับ
รุ่นเราๆนะครับ Gen X Gen Y นะครับผมนะที่กำลังขึ้นมาเนี่ยให้รักษาวัฒนธรรมแล้วก็อย่าหลงทางนะครับระลึกถึงปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ที่ได้จากไปแล้วนะครับผมนี่คือเป็นจุดที่สำคัญมากกว่านะครับ
ครับ ใช่ครับ จากอาหารที่ได้จัดขึ้นมาเป็นเหมือนกับว่าสำหรับเป็นจำลองการไหว้บรรพบุรุษในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถหาสั่งจองล่วงหน้านะครับได้ที่ภัตตาคารจีนฮองมินทุกสาขานะครับและวันนี้ผมกับคุณเล็กก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปณที่นี้นะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ